สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Million Experience Channel นะฮะอยู่กับเกม Counter Strike เช่นเคยนะครับผม แล้วก็วันนี้นะครับวันพุธ มีการอัปเดตใหญ่ขึ้นมานะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเนาะ skin ที่ซื้อมาแล้วนั่นเองนะครับซอยุน Awake นะฮะเป็นไงครับ ดีงาม โอ้โห หือหยุดอย่าพึ่งกระเด้งกระเดือนขนาดนั้น เดี๋ยวใจเย็นลูก พูดต่อไม่ถูกเลย เอาว่า เป็น skin แนวแบบวงดนตรีนะครับของซอยุน Awake ซึ่งดีงามกว่า skin ชุดกีฬามากเป็นพันเท่านะครับ นี่ผมตัดสินใจรอไม่ซื้อชุดกีฬารอซื้อชุดนี้เลยนะเว้ย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาดู skin กันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราไปดู main หลักของวันนี้ก่อนก็คือ เจคนั่นเองนะครับ มี Jake Awake เนาะที่เข้ามาใหม่นะครับหนึ่งตัวแล้วก็ เป็น Queen รุ่นเก่านะฮะ Jaina Kropel นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าน้องดีไหมเหมาะกับการเปิดไหมนะครับ แล้วก็ มาดูว่าที่เจคเนี่ยควรจะเล่นยังไงใส่ของประเภทไหน แล้วก็ควรลงแนวๆประมาณไหนทรงไหนแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราเริ่มจากเจคก่อนนะครับ ก็ ไม่ต้องสืบนะครับ150 โลครับ เขียโคตรเศร้า ตัวทั้งหมดแล้วเนี่ย มานะครับ โอเค เดี๋ยวเรา ขออนุญาต หยิบ พวกนี้ขึ้นมาเนาะ กรองก่อนกรองก่อน นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เจคนะครับ อันนี้แค่102นะ ยังไม่ตันนะ ก็เป็นตัวที่เลือดเยอะมากนะครับ Attack พอประมาณเนาะ เดี๋ยวเทียบกับตัวอื่นให้ดูนะครับ def ถือว่าเยอะมากๆนะครับ1,500เลยเนาะ cri เอยฮิตเอยน้อยนะครับ ไม่ได้อะไรมากนะครับเป็นตัวค่อนข้างเฉพาะทางเนาะเดี๋ยวค่อยดู skill กัน แล้วก็ EV 44% 600 กว่าน้อยนะครับ เมื่อเทียบกับยูยูอ่ะเดี๋ยวเทียบทีละอย่างกับยูยูแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยูยูกับฮิวเดค่อนข้างเป็นตัวที่แทงหนามาก เลือดประมาณ 73,000นะครับ เทียบกับยูยูที่ประมาณ 80,000 กับฮิวเดประมาณ 80,000 เช่นกัน ก็คือเลือดยังน้อยกว่า ผมว่าไม่สามารถเอามาแทงแบบตรงๆได้เนาะแต่ว่า def เนี่ยอย่าง def ฮิวเดเนี่ย 3,500 ใช่ไหมยูยู1,400แต่ว่าเจค def เนี่ยก็คือแค่1,500 def ยังสู้ฮิวเดไม่ได้ เลือดสู้ฮิวเดไม่ได้ def สู้ฮิวเดไม่ได้ มันไม่ได้เอามาแทงแบบ แทงโดยตรงนะ มันไม่ได้เอามาแทงแบบโดยตรงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าเน้นเป็นตัวที่ เอาไว้ลงเมื่อเจอบางเคสดีกว่าเนาะ ประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้นแล้วเราไม่เทียบกับคิงแล้วกันเพราะคิงก็ค่อนข้างเฉพาะทางเป็นตัว damage แล้วกัน อันนี้เป็นกึ่ง tank กึ่ง damage นิดนึง ไปดู skill กันก่อนนะครับผม skill แรกนะครับก็คือต่อยโดน1ฮิตนะครับ1ตัวนั่นแหละเนาะ หรือว่า2 3 4 5ก็ไม่มีอะไรนะครับ เพิ่ม damage ทีละ 5% เท่านั้นเอง ต่อไปนะครับ เมื่อลงมานะครับเขาจะสร้าง Static Field เป็นเวลา 6 วินะครับ สามารถลด mech อันเขาเรียกว่า Attack อะโจมตีได้ 30% เยอะมากๆเลยนะทำให้แบบพวก Evo 1 เอยน้อง อะไรวะ หอบฟ้าเอยอะไรเงี้ยลด damage ไปได้เยอะนะครับ แล้วก็เลือดเนี่ยจะลดทุกๆ 3 วิเอ้ยลด 3% ทุกๆ 6 3% ทุกๆวิด้วยนะครับ แล้วก็หลังจาก 3 วิเนี่ย ไม่ใช่ทุกๆการโจมตีครั้งที่ 3 เนี่ยก็จะสร้าง AOE damage เนี่ย บน ให้กับ Mech Unit แล้วก็ทำการ stun มันเป็นเวลา 2 วิด้วยนะครับ แล้วก็สร้างไอ้ Static Field ที่แบบ ลดไอเนี่ยลงมาอีกนะครับ ก็คือ จะ เดี๋ยวอ่านต่อก่อนละกัน ต่อไปนะครับ ก็พอเลเวล2 3 4 เนี่ยก็จะเพิ่ม Mech Resist นะครับ Mech Damage Resist เนี่ย 10% 10% 20% แล้วก็ Static Field เนี่ยจะสร้าง barrier ให้ด้วยนะครับ เป็นเวลา เป็นประมาณ 15% ของเลือดสูงสุด ก็ Static Field เนี่ย apply half of the effect to unit other than ก็คือไอ้พวกนี้เนี่ยไอ้เอฟเฟกพวกนี้เนี่ยสามารถ ทำให้ unit พวกเคาน์เตอร์กับทหารได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ mech อย่างเดียวเนาะ ตอนนี้เนี่ยประเด็นพอเห็น passive skill อย่างนี้แล้วเนี่ยหนึ่งที่น่าใช้นะครับ เราอาจจะเน้น พวกป้องกันสักหน่อยเลือดโล่อะไรเงี้ยเนาะคือมันก็ค่อนข้างถึกกับ mech อยู่แล้วแหละ มี barrier ด้วยอะไรให้ด้วยนะครับ แต่ก็ ผมไม่ค่อยแนะนำตีไวนะ เพราะว่า เราตีไวที่ต้องการเนี่ยหมายความว่า เราต้องการให้ติด third การโจมตีที่3ไวๆถูกปะซึ่งภายในเวลา 6 วิเนี่ยมันต่อยครบ 3 ครั้งได้อยู่แล้วนะครับยังไงมันก็ติดเกือบตลอดอยู่แล้วเนาะนึกออกปะ นอกจากแบบจังหวะใช้ skill ใช้ ultimate อะไรเงี้ยมันจะทำให้ขาดช่วงไปนิดนึงแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับขนาดนั้นเนาะ ผมก็เลยมองว่าก็เลือกใส่เป็นแท้งๆไปดีกว่า นะครับ จะได้ยืนนานๆเนาะ แล้วก็เป็นตัวที่แบบเอาไว้ลงทีหลังอะลงหลังฮิวเด้หรือลงหลัง ยูยูก็ได้นะครับ เมื่อเจอ mech เท่านั้นนะ ใส่ไว้ในทีมแบบกัน mech เฉยๆพอนะครับ โอเคนะครับ ต่อไป Special Skill นะครับ Combine two Skill Inflict AOE ก็ สร้าง damage AOE นะครับ แล้วก็ หนึ่งสี่ use the caster become immune to hit stun โอเค ของ special skill his increase อ๋อ ก็คือตอนที่ใช้ skill เนี่ย จะไม่โดน hit stun นะครับ แล้วก็ attack speed จะเพิ่มขึ้น 30%อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมีเวลา 12 วิอยู่แล้วเนี่ย โดน 3 ตัวเนาะ ยังไงก็ไม่ต้องใส่ตีไวนะ ใส่เน้นแทงไปดีกว่านะครับ ส่วนตัวนะ ส่วนตัวมองว่าอย่างนี้ ใครจะใส่อย่างอื่นก็ได้นะครับ ก็ level skill ก็เพิ่ม damage นะครับ 2 3 4 ไม่มีอะไร level skill ที่ 5 เนี่ยนะครับ จะ <coughs> ลด damage เป็นเวลา 4 วิแล้วก็สร้าง AOE เพิ่มเติมนะครับ สำหรับ การโจมตีที่ไกลที่สุดนะ ในระยะ 9 เมตรนะครับ mech ก็จะ stun เป็นเวลา 5 วิคือเอามาแก้ mech เลยอะ น้องก็อาจจะเอามาแก้พวกไอ้ รถถังใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในไม่ช้าด้วยนะ โอเค ulti นะครับ Man of Storm โดน 4 ตัวนะครับ ก็ สร้างระเบิด อย่างกว้างแล้วกันเอาว่าเป็น AOE อย่างกว้างนะครับ สามารถสร้าง Static Field แล้วก็ป้องกัน Enemy ไม่ให้ศัตรูได้รับ buff เป็นเวลา 8 วิด้วยนะครับ ไม่นับบอสเนาะ แล้วก็เลเวล2 3 4 ก็เพิ่ม damage ไม่มีอะไรนะครับเลเวล5เนี่ย จะ ลด Attack Speed ของศัตรูเป็นเวลา 20 เป็น ลด Attack Speed 25%นะครับ ก็ ไม่ได้บอกเวลา skill cooldown ลบ 4 วินะครับ ประมาณนั้น มันไม่ได้บอกเวลานะ ว่าแบบลดกี่วินะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ไปดู ก็ของที่ใส่อย่างที่บอกนะครับ เป็นเลือดโล่ก็ได้ เลือดล้วนก็ได้นะครับ เวลาลง summon หน่อย ลงปุ๊บเนี่ยก็จะระเบิด static มาก่อนเลยตุ้ม เห็นไหมมันจะได้ static มาก่อน แล้วก็ โจมตีเป็น AOE ไปข้างหน้านะครับ ตี3ทีปุ๊บเนี่ยก็จะสร้าง static เพิ่มมาใหม่ ซึ่งผมว่า มัน ก็ติดตลอดอยู่แล้วนะ เนี่ยมันติดอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับ ยิ่งใช้ skill ปึ้มด้วยเนี่ย มันก็ติดอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องใส่ตีไวนะที่ไม่ใส่ของเลยนะ ยังติดตลอดนะครับ โอเค ulti นะครับ ulti เดี๋ยวนะ โอเค ulti นะครับ ก็สร้าง damage เนี่ยรอบๆนะครับ แล้วก็มีใบ ใบเหรอวะ ไม่ใช่ลด cooldown หรอ ลด attack speed นะครับ แล้วก็จริงๆมันจะคนลด cool มันคือลด cooldown แหละผมว่า ไม่ใช่ใบหรอก แต่ก็ ค่อนข้าง วัดหนาอยู่นะ นั่นแหละ ผมว่าเน้นแทงนะครับ ใส่มา มีการผลักด้วยนะ ใช้ ulti แล้วผลักศัตรูไปข้างหลังด้วย knockback เนี่ยได้โล่ด้วยนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวกลับไป ดู skill อีกนิดนึงนะครับ เพิ่มเติมไปไหนละ ฮะ ประมาณนั้นละกัน โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ สรุปใหม่นะครับ skill เนาะ อันแรกต่อยธรรมดาไม่มีอะไรนะครับ อันที่สองเนี่ย ลงมาจะได้ field แล้วก็ลด mech damage นะครับ ลดเลือด mech ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าต้องอยู่ใน field นะ ผมว่าต้องอยู่ใน field นะ แล้วก็จะได้ barrier นิดนึงด้วยนะครับ ได้ mech resist ตามเลเวลที่ได้นะครับ ต่อไปนะครับก็เป็น Special Skill ก็คือทำ damage AOE 3 ตัวนั่นเองนะครับ ก็ ประมาณนั้นจำไว้แค่นั้นแล้วกัน ต่อไปนะครับ ulti ก็คือทำ damage AOE อีกนั่นแหละ แล้วก็มีลด Attack Speed debuff ด้วย แล้วก็ลด cooldown เป็นเวลา 4 วิด้วยนะครับ แค่นั้นเอง อ๋อ ไม่ใช่ผู้ผิด skill cooldown ของอันเนี้ยจะลดลงเมื่อ Enchant Attack ถูกใช้นะครับ น่าจะเป็นอันนี้ ประมาณนั้นนะฮะ แปลผิดยังไงขออภัยด้วยนะ มันต้องไปลอง ใบมันคือใบนะครับ ตัวนี้เห็นไหม prevent enemy from using skill นะครับ ก็คือได้ใบด้วย โอเค อันนี้ไม่ใช่ใบ อันนี้คือลบ skill cooldown เราเองเนาะ สรุปนะครับ น้องเจค ก็ใครทำวอชิปก็ไม่มีปัญหาเนาะ แต่ผมว่าน้องค่อนข้างจะพอทางใครทรัพยากรไม่พอก็102พอนะครับ เอาให้แบบได้ quest ได้ mission ครบนะ แล้วก็ของที่ใช้เนี่ย ของที่ใช้ก็แนะนำไม่เลือดล้วนนะครับ ก็เลือดโล่นะครับ
보장내는 일은 없을
ไม่เลวนะครับ ผมว่ากำลังดีนะครับ เพราะน้องก็ def ก็เยอะแต่ไม่เยอะเท่าฮิวเดย์เลือดล้วนก็ได้นะครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับฮิวเดย์แล้วเนี่ยฮิวเดย์ไม่ใส่อะไรเลยยัง 3,500 นะครับ หลักการเล่นนะครับ หลักการเล่นก็ ลงตัวแท้งไปก่อนนิดนึงก็ดี เนาะแล้วก็ลงเจคตามนะครับ แต่ว่าคอร์ส6นี่ก็ ระวังด้วยเอาเป็นตัวเลือกใส่ทีมไว้เพียงแค่ ถ้าเจอ mech ค่อยลง ถ้าไม่เจอก็ไม่ต้องก็ได้นะครับเน้นตัวอื่นดีกว่าเนาะ โอเคนะครับสำหรับเจคก็จบไปเท่านี้นะครับ แล้วก็มาดูกันต่อ สำหรับควีน ในรูปแบบที่ไม่ awake นะฮะผมไม่ได้เปิดยังไม่ได้เปิดนะ เพราะว่ายังมองว่า อาจจะไม่ได้ over เท่าไหร่นะครับ เท่าแบบเซียวหลินหรือเท่า ลุดมิลล่านะครับหนึ่งก็คือน้องเป็น ground damage ยิงแค่ ground เท่านั้น เนาะแล้วก็คอร์ส4ด้วยนะครับ คอร์สเท่าลุดมิลล่าเลยถ้า skill ความสามารถได้ไม่เท่าเนี่ยก็ไม่น่าเปิดเนาะ อ่ะไปดู skill กันนะครับผมดู stat โดยรวมก่อน Attack 6,700 เนี่ยก็ถือว่ากลางๆนะครับ Attack เท่ากับ ประมาณเท่ากับซอยุน Awake นะ ซึ่งความถี่ในการยิงความเร็วอะไรเงี้ยมันน้อยกว่าก็ นั่นแหละ ฮิตค่อนข้างเยอะมากนะครับ คีก็กลางๆแล้วกัน ไม่เยอะมาก ถ้าจะใส่เนี่ย ใส่อาจจะใส่ตีเร็วใส่ cri damage ก็ได้นะครับ หรือ cooldown ผมเฉยๆนะ ดู skill ก่อนแล้วกันนะครับ skill แรกไม่มีอะไรนะครับ ยิง basic attack โดน1ตัวเท่านั้นเอง แล้วก็เลเวล2 3 4เนี่ยเพิ่ม damage ไม่มีอะไรนะครับ skill passive ที่2เนี่ยเมื่อเลือด drop ลงน้อยกว่า 40%เนี่ยนะครับเขาจะเพิ่มเลือดทีละ 10%เป็นเวลา 3 วินะก็ 30%นั่นแหละ ตีเลือดกลับมา แล้วระหว่างคิวเนี่ยจะไม่โดน damage อะไรเลยนะครับ ได้แค่ 1 ครั้งนะครับ แต่ว่า เมื่ออัพเลเวล2 3 4 ไปเนี่ยเพิ่ม damage ให้ก็จริง พอเลเวล5เนี่ย ไอ้ 40%เนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นเมื่อเลือดลดลงเหลือ 60%จะ trigger ไอเนี่ย 10% 10%กลับขึ้นมานะครับ ก็คือเป็นน้องเป็นสายถึกแท้งถึกไม่ใช่แท้งหมายถึงว่าน้องเป็นสายยืนทนนานแล้วกันนะครับ ก็เลือดลดถึง 60%จะได้เพิ่มอีก 30%แล้วก็ immune to damage ในช่วงนั้นนะครับ3วิแล้วก็พอเลือดลดถึง 30%อีกทีนึง น้องก็จะได้เลือดกลับคืนมา เน้นยืนนานนะครับ ก็ใส่นาเบนไปก็ได้นะ เพราะว่าน้องเอาตัวรอดได้ไม่ยากอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เนี่ย 11 time เนี่ยคืออะไรผมไม่แน่ใจเนี่ย ก็ เป็น Special Skill ที่โดน 2 ตัวทีนี้เนี่ย จะยิงเขาเรียกว่าอะไรนะ ยิงธนูที่ติดระเบิดแรงสูงเอาไว้นะครับ สร้าง AOE damage แล้วก็ target รอบๆนะครับ ด้านหน้าสุดเนาะ Special Skill Always Crit นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลือกเอาว่า จะใส่เป็น crit damage ไปก็ได้นะ เพราะมันจะยิง crit อยู่แล้วนะครับ ใส่ตีเร็วก็เฉยๆนะ damage มันไม่ค่อยได้นะครับ แต่ก็ใส่เซต Shadow ได้ ใส่เซต crit ได้นะครับ ต่อไปนะครับ ulti นะครับ ulti ก็ ไอ้นี่คืออะไรผมไม่แน่ใจ20โดน3คิดนะครับ โดน3ตัวเนาะ แล้วก็เธอจะเปลี่ยนอาวุธเนี่ย เป็นธนูแล้วก็ยิง ลูกธนูไปเนี่ย สร้างความเสียหายอย่างมากต่อศัตรูด้านหน้านะครับ แล้วก็ เพิ่ม ไอ้ Ultimate Skill Damage เนี่ยขึ้นกับเลือดที่ลดลงไปนะครับ สูงสุด 50% เนาะ แล้วก็ เพิ่มเลือดกลับขึ้นมานะครับ 2.5 วิ เอ้ย 2.5% เป็นเวลา 5 วินะครับ หลังจากใช้ skill เลเวล 2 3 4 ก็บวก damage 5 55%เนาะ ส่วนเลเวล 5 เนี่ยจะเพิ่ม buff เนี่ย Recovery เนี่ยเป็นเวลา 10 วิแทนนะครับ ก็ได้คือได้เลือดขึ้นมา 25% คือ น้องเป็นสายเอาตัวรอดใน fight ได้ ยืนได้นาน เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องยืนได้นานด้วย skill ตัวเองอยู่แล้ว ถ้าใครอยากเล่นเนี่ย อาจจะ เน้นใส่ damage ไป ใส่เซต Shadow ใส่เซต crit เซตตีไวไม่ค่อยแนะนำนะ ไปดูกันนะครับ โอเค ก็ยิงไกลเนาะเทียอย่างธนูอย่างใหญ่
싸 움이 두려운 게 아니에 요. 전개.
อ่ะ เดี๋ยวลอง summon ground มานิดหนึ่งนะครับ
막을 카라.
อ้าว ก็
카라.
ดูไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่นะ มีเกจตรงนี้ด้วยนะครับ
카라.
เกจจะเพิ่มเมื่อเราใช้
두 발로 꿰 뚫겠어요. 카라.
อ๋อ ก็คือยิงไปเรื่อยๆ เกจก็จะเพิ่มเอง เหมือนมัน stack ได้ยังไงไม่รู้นะ หรือว่าทุกๆ อาจจะทุกๆก็ได้นะ
어디?
ทุกๆการยิง
어디?
อ๋อ
두 발로 꿰뚫겠어 요.
เป็นเน้นนับการยิงนะครับ ถ้ายิงครบ 11 เมื่อกี้ คือถ้ายิงครบ 11 คิดอ่ะ มันจะยิงไอ้ตัวนี้ออกไป ยิงไอ้กลุ่มกลมนี้ออกไปนะครับ
이 화살
นี่อันติ
제 대답이에요.
นึกออกละ ก็คือทุกๆการยิงเนี่ย โอเค ก็ดูแต่ดูทรงไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ
이 화살이 제 대답이
คือน้องจะไม่ได้ชาร์จ skill จากเซต cooldown นะครับโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะเล่นน้องอาจจะต้องใส่เซตตีไว เพื่อที่ให้ไอ้พวกเนี้ย ulti อะไรพวกเนี้ยมันชาร์จเร็วขึ้นเนาะ เซตใส่ยากเหมือนกันนะครับ อาจจะใส่เซต Shadow ได้ที่แบบตีไว damage อะไรเงี้ยแทนนะครับ ก็ดูค่อนข้างคุ้มดีเซต Shadow น่าจะดีสุดนะ ผมมองว่า ค่อนข้างดี แต่เซตตีไวเหรอ เซตตีไวก็ได้แหละ มันจะได้ชาร์จพวกนี้ไวๆแต่ จะแรงไหม ถ้าเซตตีไวสัก 30% 25% 30% เนี่ย น่าจะดีนะครับ เหมือน รีจินอเวกอ่ะ ก็ลองเลือกเอา อาจจะเป็นตีไวไม่ก็ Shadow นะครับ เซต cooldown ไม่ต้องใส่ ไม่ได้ใช้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับน้องไจน่านะฮะ ก็ ลงด้านหลังนั้นเหมือนเดิม ค่อนข้างดีในการที่แบบยืนนานๆเนาะ ไม่ต้องห่วงว่าน้องจะตายไวๆนะครับ แต่ก็ถ้า damage ไม่ได้ไม่แรงมากเนี่ย ผมก็มองว่า น้องก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ นะครับ damage ตัวอื่นอาจจะแรงกว่า แต่ตัวอื่นอาจจะตายไวกว่า นะ แต่ไม่แรงแล้วกัน เอางี้ เนี่ย 6,700 ใช่ปะไปดูรุดมิลล่า กับเซียวลินนะครับ คือผมมองส่วนตัวมองว่าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเปิดก็ได้เนาะ เนี่ยเซียวลิน 9,000 ละนะเพราะ4เท่ากันด้วย เอานี่ออกก็ได้อะ เนี่ย 9,000 ลงมาแบบ <coughs> รุดมิลล่าก็เหมือนกันเนาะ รุดมิลล่าโนของนะครับ มัน 8,000 กว่าเนาะ ประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับ ก็จบการรีวิว2ตัว เจคกับน้องควีนแบบไม่ awake ไปนะครับ ส่วนเรามาดู skin กันดีกว่า
성능은 몰라도
ว่าตัวไหนคุ้มค่าคู่ควร
튼튼 한 건 확 실해요. 안심하고 구입하세요.
นะครับ โอเค เขาเรียกว่าเซตอะไรวะ เดี๋ยวดูก่อนจำชื่อเซตไม่ได้ Rectical Skin เหรอ
풍선껌부터 미사일까지
ผมซื้อซอยุนไปแล้วเนาะอยู่ข้างหน้านะครับก็ไปรีวิวซอยุนก่อนละกัน
편의점 아포 칼 립스 에 어서 오세 요.
ผมว่า ความคุ้มค่าของซอยุนเนี่ยก็ ความอวยส่วนตัวด้วยนะ ก็ให้เต็ม10ไปนะครับ ตัดนิดนึงตัดไปนิดนึงตรงฉากมันไม่ได้ดูอลังเท่าไหร่ นะครับฉากไม่ได้ดูอลังแต่ว่า ชุดน้องเนี่ยชุดน้องกีตาร์น้องเนี่ย
전 언제나 사 장님을 위해 최선 을 다하고 있어요.
ความเด้งเอย
아, 그야 사 장님을 존경하고 또 좋아하고 있으니까요.
การที่เขาแบบ เนี่ย ลีดกีตาร์แบบได้ขนาดนี้เขาทำเอฟเฟกต์มาดีมากนะครับ
부사장 님도 알 고 계시지 않을까 요?
ก็คุ้มค่าคุ้มอ่ะ คุ้มมากๆนะครับ ตัวต่อไปนะครับป้าลีใช่ไหม ป้าลี <coughs> ป้าลีนะครับก็ ดูดีอ่ะ คืออลังมันนี้ก็อลัง <laughs> ข้างหลังมันจะกองอะไรขนาดนั้น มันก็อลังอยู่แต่ว่าแบบมันน่าจะเติมแบบข้างๆอะไรอีกสักหน่อยนะ
잘 어울린다고 칭찬 노래 에 왜 이런 무대를 준비한 거 죠?
มันจะได้แบบดูอลังสุดๆไปเลยนะครับ
저도
คือป้าอลังอยู่แล้ว
돈 앞에선 어쩔 수 없는 사람이니까 요.
เนาะ
뭐
ด้วยแบบ
사장님 부탁이 아니었다면 이렇게까 진 하지 않았겠지만 요.
ทรงผมหน้าชุดนะโอ้โห ป้าจะรูปขนาดนี้ไม่ได้ เดี๋ยวช่องเหลือง โอเคนะครับชุดงามมากนะครับก็ค่อนข้างคุ้มค่าในการซื้อมากนะ9เต็ม10เหมือนกัน 9.5 เต็ม10เหมือนกับซอยุนแหละ 9.5 เต็ม10นะครับตัดหลังตัดด้านฉากนิดนึง แต่ว่าเอาฉากออกก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ ไปรวมเอาฉากรวมกันอาจจะดีก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นตัวไมโครโฟนเอ่ย
노래에 몰 입하다 보면 저도 모르게 감정적으로 변하더 군요.
ดอกกุหลาบสีฟ้าเอ่ยนะครับกระโปรงเอ่ยเนาะ
아, 항상 냉철 해야 할 기업가가 무대에 선 다면 자주 할 짓이 못 되네요.
ข้างหลังมันไม่ขยับเท่าไหร่นะ แล้วก็ดอกกุหลาบบนพื้นนะครับก็ งามนะครับใช้ได้ ชอบ แต่แบบดูเก็บตัวไปนิดนึงอ่ะถ้าแบบยืน เหมือนวงล็อกที่แบบเวลาร้องเพลงยืนถ่างขานิดนึงอ่ะไม่ได้แบบ ในความหมายความแบบอย่างนั้นนะแบบให้ถ่างขาแบบเท่ๆอ่ะ ยืน ใครเคยดูวงล็อกญี่ปุ่นผู้หญิงเขาอ่ะประมาณนั้นอ่ะจะเท่ๆนะครับ แต่จะดีกว่านี้นะครับ ก็ใครมีก็ทุนทรัพย์ก็ซื้อเนาะ ใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่ามันเปลี่ยนแค่ทรงนี้นะ ปีกไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ ตอนยุนก็เหมือนกันมั้งปืนไม่ได้เปลี่ยน อ้าว เนี่ยดาบด้านหลังไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ ทุกตัวดาบเหมือนเดิมนะครับ แต่ความเด้งนี้บอกเลยว่ามาเต็มนะครับ ต่อไปนะครับ ยูจินนะครับยูจิน skin ของยูจินนะครับ ก็แจ่มแมวเหมือนกันแจ่มแต่แจ่มแจ่มว้าวเช่นกันนะครับ แต่ว่า มันน่าจะแบบพกกีตาร์อะไรมาด้วยนะ เป็นแนวกีตาร์ร็อกเช่นกันนะครับ คือ
오, 가 볍 게 튕 기기만 해도 이런 묵직한 소리가 난다 고?
ผมกำลังงงว่า ฉากหลังเขาชอบเอาแบบกล่
난 당연히 세 게 쳐야 센 소리가 나는 줄 알았는데
องเพลงมาวางอ่ะ คือแบบนายคิดฉากหลังอย่างอื่นก็ได้ให้มันเท่ๆ
음악이란 건 진 짜 신 기하 네.
ให้มันแบบสว่างไสวแบบ ให้เฉิดให้น้องได้เฉิดฉายอะไรเงี้ยนะแบบอย่างนี้มัน คือยังมีแค่สองกล่องกล่องนี้ก็กล่องนี้พอแล้วกล่องอื่นเอาออกนะครับ
에? 오, 가볍 게 튕 기기만 해도 이런 묵 직한 소리 가 난다 고?
ไอ้ นี้ก็เอาออกแล้วก็ใส่ฉากแบบเท่ๆเนาะเพราะ skin
난 당연히 세게 쳐야 센 소리가 나는 줄 알았는 데
เอาว่า skin นี้ไม่แพงแล้วกันแต่ว่า2 skin เมื่อกี้ก็เหมือนกันนะ
음악 이란 건 진 짜 신기하네.
2 skin ป้าลีกับ ซอยุนน่ะ skin ละ 2,000 แต่ skin น้องอันเนี้ย 1,600 นะครับก็
에? 혼자
ถามว่าคุ้มค่าไหมก็คุ้มค่านะคุ้มค่ามากๆด้วยนะครับแต่ว่าประเด็นคือเราไม่ค่อยได้ใช้
연주자들이랑 어 울려 보 라고? 대작 처럼 하 란 말이 지?
นั่นเองนะครับแต่ถ้าใครใช้เป็น main เนี่ย
좋아,
ผมก็แนะนำให้ซื้อเลยนะ
얼마 든 지!
เพราะว่า skin น้องมี อันเนี้ยซึ่งก็เฉยๆนะครับ อันนี้ยังแจ่มกว่าเยอะเลยนะครับ ต่อไปนะครับสุดท้าย จะเป็นซิกมานั่นเอง skin ของซิกมานะฮะ ซึ่ง ส่วนตัวก็ น้องซิกมาเป็นผู้หญิงแหละถ้าจัดมาขนาดนี้นะไม่ใช่แบบระบุเพศไม่ได้เป็นผู้หญิงเลยนะครับ อันอื่นจะยังจะแบบ ใช่ไหมนะเดี๋ยวชุดแต่งงานก็เป็นผู้หญิงแหละ ชุดแต่งงานก็หญิงแล้วล่ะ ไม่ใช่ระบุเพศไม่ได้คือน้องคือหญิงเลยนะครับ อย่างเงี้ยโอเคเลยนะครับ คือฉากดีนะครับแต่ว่าไม่ได้ทำกว้างเท่านั้นเอง
두근두 근 된다는 건 어떤 느 낌일까?
เนาะ ก็ เนี่ยมีกองมี
난 심 장이 없 어서 잘 모르 겠 어.
ท่อมีอะไรแบบ เติมเข้ามาไม่ได้วางเลอะเทอะอะไรอย่างนั้นนะ
아 빠의 심장 소리 들어봐도 돼?
แล้วก็แบบอย่างเงี้ยมีเอฟเฟกต์เสียงลำโพงอะไรออกมาข้างๆให้น้องอ่ะมันแบบ ใช่เลยนะครับใช้ได้เลย อันนี้ก็ จริงๆก็ให้คะแนนเยอะกว่า ยูจินเมื่อกี้แต่ก็พอๆกับคิวเด้เอ้ยไม่ใช่พอๆกับซอยุนกับปาลีนะครับ คือน้องไม่ได้แบบ น้องปิดเยอะไปอ่ะน้องไม่ได้เซ็กซี่ถ้าน้องเซ็กซี่กว่านี้เอา10เต็มไปเลยนะ แต่เขาว่าเขาทำพวกแบบจังหวะมือจังหวะดีดกีตาร์อะไรเนาะ โอเคนะครับก็ประมาณนี้ นะฮะสำหรับ การรีวิวทั้งเจคเอยทั้ง ควีนสมัยก่อนเอยแล้วก็
성 능은 몰라 도 튼튼한 건 확실해요.
skin เอยนะครับ
안심 하고 구입하세요.
ดีมากนะครับ skill cut in ก็จะแบบ สวยงาม อันนี้ไม่มี skill มีเหมือนกัน แต่ว่าแบบมาอย่างไว มาอย่างไวเด้งอย่างแรงแล้วก็ไปอย่างไว นี่ skill cut in ก็จะเป็นแบบ แต่มันออกไวๆนะ ทำไมไวกันจังเลยอะ ว่า skill cut in เขารีบให้มันตัดไปหน่อย ถ้ามันช้ากว่านี้ได้จะดี อะไรอย่างนี้ แบบ ผมว่าซอยุนคุ้มสุดละ <laughs> ส่วนตัวนะ ส่วนตัว โอเค วันนี้ก็คงเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากที่รับชมนะครับ แล้วก็ลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ เดี๋ยวเรามา เอาเจคไปเล่นกันนะ วันนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราเอาเปิดให้เพื่อนๆ ถ้าเปิดครบแล้วก็อาจจะเอาเจคไปลองแบบไถๆดู ถึงจะฝืนแล้วก็ถึงพวกไททันจะโดนแบนเนาะ แล้วก็เอาไปเล่นแล้วกัน แต่พอมีเจคเนี่ยผมไม่รู้ว่าเราจากกลจะเป็นยังไงบ้างชีวิตนะ จากที่แบบ แค่ไททันก็ลงยากอยู่แล้วแล้วยังมาเจอเจคอีก ชีวิตก็จะยากที่อยู่ยาก ไปอีกนะครับ ก็ให้กำลังใจเพื่อนๆจากกลด้วยแล้วกันนะโอเคครับ ขอบคุณมาก เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า รักนะจุ๊บ